ทันใดนั้นเอง อัมบัตคำคริสลินดาไอ้พวกหมาขี้แพ้ยังเที่ยวเล่นด้วยกันอยู่อีกแล้วเนี่ย
Said, hold up, wait a minute, something ain't right.
เปิดมาที่ซีนในวัยเด็กของเด็กชายอัมบัตตุคำนะครับอัมบัตน้อยแอบหลงรักสาวหน้ามนคนงามที่มีนามว่าลินดาเว้ยแต่หัวใจหนุ่มน้อยไม่กล้าพอที่จะเข้าไปทักทายเธอก็ได้ไอ้หนุ่มคริสน้ำดีเนี่ยแหละเข้าไปป้ายยาสาวจึงทำให้สาวเนี่ยเข้ามาคุยกับเรานะครับสุดท้ายพระเอกเราเนี่ยก็ได้แอมรักหัวใจเธอนะครับสุดยอดเลยหลังจากนั้นบักคริสกับเราก็ได้กลายเป็นเพื่อนซีซี่ด่ากัน First kiss จูบแรกนั้นช่างหวานจับใจเป็นไงแคปชั่นสุดหวานซึ้งกลับมาที่ปัจจุบันนะครับพยาบาลก็จะเข้ามาบอกกับเราว่าน้องเซเซ่แม้ภายนอกเธอจะสมบูรณ์ปกติดีแต่ก็อยากให้เรารู้ว่าภายในเธอนั้นแสนอ่อนยวบเพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่เธอมาจุมปุกอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ไอ้ตัวเอกของเราเนี่ยก็อยากให้โรงพยาบาลกักตัวเธอไว้แต่ด้วยมาตรการของโรงพยาบาลนะครับถ้าเกิดว่าภายนอกเนี่ยไม่เป็นอะไรโรงพยาบาลก็ไม่สามารถกักขังเธอไว้ได้นะฮะสักพักเนี่ยพยาบาลเขาก็จะอนุญาตให้เราเข้าไปเยี่ยมนะครับเข้าไปปุ๊บเราก็จะได้ยินน้องเขาโดนบ่นหูดับตับแตกกันเลยทีเดียวซีนนี้บอกเลยว่าน้องเซน่ารักที่สุดเลยนะครับผม <laughs> เป็นไงเล่นเสียงด้วยเจ๋งไหมล่ะและตอนนี้นะครับท่าทีของน้องเซเขาก็ดีขึ้นมาหน่อยๆนะฮะก็ไม่ได้เต็มร้อยหรอกแต่ก็ดีกว่าเมื่อวานเยอะครับเธอก็จะบอกกับเราว่าคนเมื่อกี้ที่บ่นๆเนี่ยไม่ใช่พ่อแม่เธอแต่อย่างใดนะแต่เป็นเพื่อนที่เธอสนิทด้วยที่เธอเคยพูดถึงเมื่อตอนที่แล้วอะครับตรงนี้ก็ให้เลือกข้อแรกไปเลยนะครับสุดหล่อตัวเอกก็ถามเธอไปว่าแล้วเธอรู้สึกยังไงบ้างครับฉันก็หิวอ่ะฉันหิวไม่ไหวบ้าผมไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะผมอยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้างแล้วฉันรู้ฉันแค่ไม่อยากพูดถึงมันนะตรงนี้ก็เลือกข้อ2นะครับถ้าเขาไม่อยากพูดเราก็ไม่ต้องไปเซ้าซี้นะครับผมอัมบัตตุคำเนี่ยก็จะอธิบายว่าตัวเขานั้นไปปาร์ตี้มาแล้วก็เจอเรื่องราวมากมายนะครับโดยความเคว้งคว้างร่างกายได้พาเขาไปที่ป้ายรถบัสจุดที่เธอกับเขาได้เจอกันเป็นครั้งแรกในใจมีเพียงแต่ความหวังที่จะได้พูดคุยกับเธออีกครั้งนะครับแต่พอไม่พบเธอเนี่ยเขาก็ตัดสินใจจะกลับบ้านจนเป็นเหตุให้เขาได้ไปเจอกับเธอที่กำลังพยายามจะคอต่อนะครับเขาอธิบายว่าร่างกายของเขาได้เคลื่อนไหวไปตามสัญชาตญาณต่อให้ไม่ใช่เซเขาก็จะช่วยอยู่ดีเป็นไงสุดยอดนะพระเอกของเรานี่หล่อจัดจริงๆเลยแต่ก็หล่อสู้พวกคุณไม่ได้นะครับพวกคุณทั้งหลายที่กดไลค์กด sub ให้คาวบอยนี่แหละฮะรักนะครับมัวน้องเซก็จะบอกกับเรานะครับว่าเธอเนี่ยหดหู่มากๆนะครับและเชื่อว่าถ้าเราได้เข้าไปในหัวของเธอเนี่ยจะต้องคิดสั้นไม่ต่างจากเธอแน่นอนตรงนี้นะครับก็ให้กด2ข้อแรกจนมันกดไม่ได้นะครับแล้วค่อยไปต่อกันข้อ3นะครับผม เราก็จะได้รู้เกี่ยวกับน้องเซเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย คือเธอเกิดในครอบครัวที่อบอุ่นรักกันดี เพียงแต่พวกเขาไม่รู้วิธีรับมือกับอาการโรคซึมเศร้าที่เธอเป็นนะครับคนพ่อเขาก็พยายามจะสร้างกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่มันยากเกินไป จนเธอไม่สามารถทำตามได้นะครับส่วนคุณแม่เนี่ยเขาก็คิดว่าการกอดเธอแน่นๆ จะเป็นการรักษาที่ถูกต้อง ส่วนพวกน้องๆของเธอเนี่ยก็อายุยังน้อยฮะก็เลยไม่ค่อยรู้4รู้8อะไร เธอจึงเลือกที่จะไม่เปิดใจให้คนทางบ้านนะครับด้วยความเป็นห่วงตัวเอกก็จะชวนเธอให้มาพักที่บ้านของเขาด้วยกัน
ขอเซ็ตหยอ
แต่เธอก็ปฏิเสธไปด้วยเหตุผลที่ว่าไม่อยากเป็นภาระของเรา หลังจากนั้นเธอก็ขอบคุณที่เราได้ช่วยชีวิตเธอไว้พระเอกเราก็จะขอตัวกลับบ้านไปพักผ่อนนะครับแต่ก็นัดกับเธอว่าวันนี้ก่อนเธอจะออกจากโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะมาหาเธออีกครั้งสุดยอดเลยนะครับก่อนจากลาเนี่ยเราก็เข้าไปกอดน้องเซและชมว่าเธอเนี่ยยิ้มสวยเหมือนเดิมนะฮะหลังจากที่หลับได้ตื่นหนึ่งนะครับก็ให้เราเปิดมือถือขึ้นมาตอบแชทเหล่าบรรดาสมาชิกทั้งหลายนะครับให้ตอบลูกพี่คิระไปเลยนะครับเราก็จะนัดเจอกับเธอวันพรุ่งนี้เนาะแล้วให้เรากลับมาคุยกับไอ้คริสน้ำดีอีกครั้งหนึ่งเพราะคริสเนี่ยก็อยากจะคุยเรื่องสำคัญกับเรานะครับและได้นัดเจอกับเราวันพรุ่งนี้
ท่านสมาชิก
จริงๆก็จะเอาวันนี้แหละแต่มันไม่ไหวจริงๆคือเมาค้างหนักมากนะครับก่อนจะวางสายไอ้คริสมันก็จะพูดแซวเราทำนองว่ายินดีด้วยนะเว้ยคือตอนนี้มึงติดเทรนด์ทวิตเตอร์แล้วเพื่อน แต่มันก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเราติดเพราะอะไร และที่เจ๋งไปกว่านั้นนะครับมันบอกว่ามันได้เจอกับเล็กซี่นะครับแม่สาวนักร้องนั่นแหละ มันบอกว่าได้เจอกันอีกทีเนี่ยเธอก็ถามถึงเราด้วยนะครับแต่ด้วยความตื่นเต้นเนาะทำให้มันลืมที่จะขอเบอร์ติดต่อกับเธอไว้ เลยเป็นที่มาของ quest ตามล่าเบอร์นักร้องสาวสายเสียวคนนี้นะครับแต่ตอนนี้ยังทำไม่ได้เว้ยรอไปก่อนนะครับสุดหล่อใจเย็นนะ หลังจากวางสายเกมก็จะให้เราเล่น Twitter เป็นครั้งแรกนะครับก็เลื่อนๆดูมันๆไปได้เลยไม่มีอะไรมากตรงเนี้ยกลับไปที่โรงพยาบาลอีกครั้ง ทันทีที่เราเปิดประตูนะครับก็แทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยลินดาเหรอมาจิคามทั้งสองวิ่งเข้าไปกอดกันนัวเนียนะครับเห็นแล้วก็เสียวเสียวน้องเซก็ได้บอกกับลินดานะครับว่าเราเนี่ยแหละคืออัศนีวสันต์เฮ้ยไม่ใช่อัศวินนะครับโอ้โหเป็นไงมุกกูลินดาก็บอกกับเซว่าเรากับเธอเนี่ยซัดกันมันมากนะครับแต่ก็ต้องแยกกันเพราะว่าเธอเนี่ยต้องย้ายบ้านก็ว่ากันไปนะฮะตัวเอกก็บอกกับเธอว่าคริสกับเขาก็ยังคบกันเป็นเพื่อนกันอยู่นะได้ยินดังนั้นลินดาก็อยากจะเจอไอ้คริสขึ้นมานะครับแต่ด้วยสภาพของมันเลยยังเจอกันไม่ได้นะครับหลังจากที่ตื่นเต้นกันพอสมควรลินดาก็หันมาตำหนิน้องเซที่เธอตัดสินใจคิดสั้นปิดชีวิตตัวเองแบบนี้ถ้าไม่ได้อัมบัตตุคำเขาช่วยไว้ฉันคงจะอยู่คนเดียวเหงาหงอยและเดียวดายไปแล้วฉันไม่อยากพูดถึงมันเลยเราหยุดพูดเรื่องนี้ได้ไหมฉันแคร์เธอมากๆนะขอร้องล่ะหยุดทำร้ายตัวเองเถอะนะถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเธอฉันไม่รู้จะทำยังไงต่อไปจริงๆเธอคือทุกอย่างของฉันนะโอ้ มิตรภาพว่ะทุกคนดูสิดราม่าไหมล่ะสักพักนะครับเซก็จะโดนเรียกตัวไปตรวจครั้งสุดท้ายก่อนถูกปล่อยตัวนะครับในระหว่างที่รอเธอตรวจเนี่ยเราและหลวงพี่กระตุกเอ้ยน้องลินดานี่แหละแหมหน้าเหมือนหลวงพี่จริงๆเลยก็ catch up กันนะครับผมทั้งคู่ก็ซุยกันนานเหลือเกินนะเพราะงั้นผมจะเอาประเด็นเด็ดเลยแล้วกันที่น้องเซพูดเรื่องปมที่ว่าเธอและเพื่อนของเธอกำลังลำบากหาที่อยู่ไม่ได้ไหมปรากฏว่าหลวงพี่กระตุกเขาก็บอกกับเรานะครับว่าเมืองใหญ่ไม่ใจดีต่อหลวงพี่เลยแม้แต่น้อยเธอจะเป็นต้องกลับบ้านไปขายควาย <laughs> ไม่ใช่นะครับเขาขยันปล่อยมุกซะด้วยนะครับเธอกลับบ้านไปขอให้เพื่อนช่วยก็ว่ากันไปนะครับแต่ช่วยยังไงเนี่ยผมไม่รู้นะเพราะว่าหลวงพี่ไม่ได้บอกไว้อัมบัตตุคำก็ยืนยันคำเดิมว่าให้ทั้งคู่ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับสรุปแล้วลินดาก็ยอมรับข้อเสนอและลากน้องเซให้มาพักด้วยกันที่บ้านของอัมบัตตุคำคุงอีกครั้งหนึ่งสุดยอดเลยนะครับพระเอกก็พาสาวๆมาทัวร์บ้านของเขาโดยที่เขาเสนอว่าตัวเขาจะนอนที่โซฟาและให้ทั้งคู่ใช้ห้องนอนของเขาได้ตามสะดวกเลยสุภาพบุรุษสุริยันจริงๆนะทันใดนั้นเอง reminder ก็แจ้งเตือนนะครับว่าตอนนี้ถึงเวลาเดทของเรากับซอโรบินแล้วนะฮะแต่พอไปถึงนะครับสภาพของซอโรบินเนี่ยดูไม่ได้เลยเธอเครียดและซึมเศร้าหนักมากครับเกมเหี้ยนี่มีแต่คนซึมเศร้านะอีซอเนี่ยเขาก็เครียดมากครับเพราะวันนี้เธอเจอแต่เรื่องแย่ๆหนักมากจริงๆเรื่องระบบโบลิ่งเนี่ยก็เสียทั้งระบบเลยจึงทำให้เธอไม่สามารถขายสุราของเธอได้นะครับเพราะว่าใบสัญญาการขายเหล้าเนี่ยมันไม่ครอบคลุมนะครับคือมันจะขายได้ก็ต่อเมื่อมีโบลิ่งถ้าโบลิ่งเสียเนี่ยเธอก็ไม่สามารถขายเหล้าได้พอไม่มีเหล้าก็มีปาร์ตี้ไม่มีปาร์ตี้แล้วใครจะมาเล่นถูกไหมมิหนำซ้ำนะครับไอ้ผับใหม่เมโทรที่เราไปมาเมื่อวานเนี่ยก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการวันนี้ด้วยสั้นๆคือเจ๊งจริงๆครับและที่เจ๋งไปกว่านั้นคือระบบกว่าจะซ่อมเสร็จเนี่ยก็ลากไปอีก3สัปดาห์เต็มๆเอาเลยเอาเรื่องจะจัดนะครับพระเอกก็เสนอตัวผมไม่ยอมให้คุณกลับบ้านไปนั่งเศร้าแบบนี้คนเดียวแน่นอนครับอ๋อผมติดรถกลับบ้านไปแดกเหล้าฟรีได้ไหมครับตัดมาที่บ้านสุดโออาของซ้อใหญ่โรบินนะครับเธอก็จะเอาน้ำลำไยมาเสิร์ฟหวังมอมเราแน่ๆดูทรงคนมันหล่อไงซอก็จะถามกับเราว่าเรากับคีล่าเนี่ยเป็นยังไงนะได้เน็ตกันหรือยังเอาสั้นๆเลยนะครับทางที่ดีเนี่ยถ้ามึงชอบซอก็ควรบอกชอบซอตั้งแต่แชป1แล้วนะแล้วค่อยมาเลือกตอบข้อ5ตรงนี้เว้ยเพราะนี่คือคำตอบที่เด็ดที่สุดของเกมอะตอบข้อ5เสร็จปุ๊บเจ๊ก็จะบ่นสักพักทั้งสองก็จะไปนั่งเล่นเกมกันอย่างเมาส์มันนะครับผมคือคลายเครียดอะเนาะตรงนี้ก็ให้ตอบข้อแรกเลยนะครับด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ทำให้ซอใจเด็ดนะครับผมโอ้โหใจเด็ดขึ้นเยอะเลยด้วยความใจเด็ดนี่แหละทำให้เจ๊กับเราได้มี moment มหัศจรรย์กันเว้ยให้ตอบข้อแรกเข้าไปบดสาวใหญ่หนึ่งทีนะครับขยี้เลยเน้นๆหนึ่งทีเลยถ้าตอบไม่ได้แสดงว่าค่าความหูดำของคุณอะไม่เพียงพอเว้ยทำใจทำอะไรไม่ได้จริงๆหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ตอบข้อแรกอีกทีนะครับจู่ๆเจ๊ก็เส้นยึดเว้ยความที่เจ๊เขามีอายุแล้วนะพระเอกก็เสนอว่าเดี๋ยวผมจะนวดให้นะครับตรงนี้ให้ตอบข้อ3อีกทีหนึ่งเว้ยแต่ต้องมีค่าความหูดำนะคือจะจีบเจ๊เนี่ยมึงต้องหูดำต้องเงียบระดับหนึ่งไอสัตว์แต่ถ้าค่าไม่พอเนี่ยค่าตรงนั้นไม่พอก็ให้ตอบข้อ4แทนนะครับทั้งคู่จะมานั่งคุยกันเรื่องงานอดิเรกนิดหน่อยก็ให้เราเลือกตอบข้อ 2ซอก็จะพูดอ้อมๆเว้ยใจความก็คือนางหลอกเย็ดเด็กเนี่ยแหละไอ้เหี้ยหลังจากนี้จะเป็นฉากเสียวเบิ่มๆใครอยากเสพก็เข้ามาเสพกันใน Discord คาวบอยได้เลยนะครับสักพักนะครับหลังจากที่เรากระหน่ำคนแก่จนหนำใจแล้วเนี่ยก็ให้เลือกสักข้อนะครับข้อแรกจะให้ค่าโรแมนติกบวกหัวใจซ้อนะครับข้อ 2 จะได้ค่าความฟิตกระชากใจชายเว้ยเลือกที่ปรารถนาได้เลยกลับบ้านมาตัวเอกของเราก็นอนหมดสภาพที่โซฟาเว้ยเช้ามาสาวๆเขาก็มาเห็นสภาพของเราก็นึกสงสารก็เลยมีการปรึกษากัน2คนว่าจะเอาเราไปนอนที่เตียงด้วยดีไหมอะไรเงี้ยสุดยอดเลยนะครับสักพักนะครับพ่ออัมบัตตุคำของเราก็สะดุ้งตื่นเนาะตรงนี้ก็ให้ตอบแชทของสาวๆได้เลยนะครับพอตอบแชทสาวๆเสร็จไอ้ตัวเอกของเราก็จะเต้นกินลำกินตามภาษาคนอารมณ์ดีเนาะเลือกข้อแรกเลยตรงนี้จบด้วยท่าเท่ๆกระชากใจชาวเกเรได้เลยนะครับสาวๆก็จะเข้ามาเห็นเงี้ยสิแต่ถ้าว่านะครับถ้ามันดันหลุดตรงนี้ให้ตอบข้อ2นะครับเพื่อเพิ่มค่าความหูดำเนาะเราไปกันไวๆเลยนะเว้ยสุดหล่อเน้นเข้าใจเน้นกระชับว่ากันไปนะครับอัมบัตตุคำคุงของเราเนี่ยเขาก็โกนหนวดเว้ยปรากฏว่าหน้าตาเนี่ยแบบหล่อเนี้ยบเกเรสุดๆนะครับหลังจากนั้นมันก็จะออกมาชวนสาวๆไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าของใช้โดยที่มันเสนอจะจ่ายให้นะครับบวกกับว่าจะได้นัดไอ้คริสมา hang out ด้วยกันด้วยนะครับทีนี้ก็ให้หยิบมือถือขึ้นมาชวนไอ้คริสน้ำดีมาแจมกันได้เลยพอมาถึงห้างนะครับเราก็เซอร์ไพรส์ไอ้คริสด้วยหลวงพี่ลินดานะครับทั้งสองก็ดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งหลังจากนั้นไอ้คริสกับเรานะครับเขาก็จะมาคุยกันถึงเรื่องที่เมื่อวานเราหนีออกไปกับอีสเตฟนะครับผมตรงนี้ก็ให้สุดหล่อสุดสวยตอบตามคาวบอยได้เลยคำถามแรกตอบอะไรก็ได้นะครับคำถาม2อันนี้ยากหน่อยเพราะถ้าคุณเสียวกับสเตฟเนี่ยไม่ว่าจะตอบอะไรก็แย่ในสายตาของไอ้คริสเว้ยสำหรับใครที่ไม่ได้เซ็กกับสเตฟก็ตอบข้อแรกเลยนะครับแต่ถ้าใครเซ็กกับสเตฟเนี่ยตอบอันไหนก็ได้ฮะมีค่าเท่ากันทีนี้ไอ้คริสมันก็จะถามเราว่าเราเนี่ย
Okay. Okay.
move on จากสเตฟได้หรือยังนะครับถ้าคุณจะ move on เนี่ยก็ให้ตอบข้อแรกเลยนะฮะแต่ถ้ายังเนี่ยคุณก็เลือกข้อ2ข้อ3ก็ได้ยังไงก็ได้นะครับหลังจากนั้นสองสาวก็จะแยกย้ายไปช็อปกันสนั่นเว้ยผ่านไป7ชั่วโมงกว่าจริงๆไม่ถึงหรอกกูหยอกมึงเล่นเฉยๆแต่ก็นานอยู่นะเอาจริงๆอะตอนนี้คือเรากับไอ้คริสเนี่ยก็รอสาวๆก็เลือกเสื้อผ้ากันจนเปื่อยเลยเว้ยตรงนี้เลยครับทุกคนให้หยิบมือถือขึ้นมาเข้า Twitter อีกครั้งแล้วเข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของไอ้คริสแบบผมนี่เลยเพื่อเอาเบอร์โทรจากน้องเล็กซี่นั่นแหละทีนี้นะครับไอ้ตัวเอกของเราเนี่ยก็เข้าไปหาหลวงพี่เนาะปรากฏว่าเราก็ดันโดนหลวงพี่ดึงเข้าไปในกุฏิเว้ยพอไอ้เหี้ยมุกแต่ละอย่างแม่งนรกจะกินกระบาลลินดาเนี่ยก็จะพูดทำนองว่าเธอเขินละจ้าอัมบัตทุกคำเราเคยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มาก่อนแล้วนะจ๊ะจำไม่ได้หรอจำได้สิคะตรงนี้นะครับเลือกข้อแรกเลยนะครับแต่มันต้องใช้ค่าหูดำหน่อยนะถ้าเลือกไม่ได้ก็แสดงว่านั่นแหละเวลคุณยังน้อยไปทีนี้2คนเขาก็จะเสียวกันสนั่นนะครับแต่ก็ไม่ถึงขั้นเซ็กหยอกกันเนาะเพราะว่าร้านเนี่ยเขาจะปิดแล้วเว้ยก็เลยต้องอดไปก่อนทีนี้เราก็ออกไปจ่ายตังค์ให้สาวๆเว้ยปรากฏว่าบิลก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นแค่197 ดอลลาร์เองพระเอกมันก็ว่าถูกนะเพราะมันประมาณ 7,500 บ้านเราอะไอชิบหาย แต่คุณรู้ไหมว่าการกด sub กดไลค์ใต้คลิปของผมเนี่ยมันฟรีเว้ยกดกระดิ่งก็ยิ่งฟรีเลย ยิ่งกดแชร์นะว่ายิ่งฟรีไปใหญ่เลยกดเถอะนะที่รักจุ๊บจ้าหลังจากนั้นนะครับเหล่าบรรดาคณะก็พากันไปกินอาหารที่ร้านอาหารใกล้ๆนี่แหละเขาก็นั่งพูดคุยหยอกล้อตามประสานะครับผมตรงนี้ให้จ้องพิจในตาของคนที่คุณหมายปองได้เลยสักพักน้องเซเขาก็จะลุกขึ้นไปไหนก็ไม่รู้ของนางนะครับพระเอกก็ตัดสินใจจะลุกตามไปด้วยความเป็นห่วง ปรากฏว่าน้องเซแกมันยืนรั่วเพราะเบียร์2แก้วนี่แหละนางลุกมาดูป่าแล้วยืนคุยกับป่าด้วยหนักหน้าการเนี่ยตรงนี้ก็ตอบข้อแรกยืนเรื้อนๆข้างๆน้องกันได้เลยนะครับทุกคนเราก็จะได้หัวใจ1แต้มก็ว่ากันไปภาพมาอีกทีนะครับตัวเอกของเราก็กำลังเล่าเรื่องในอดีตของมันให้กับลินดาและคริสฟังนะครับทันใดนั้นเอง อัมบัตคำคริสลินดาไอ้พวกหมาขี้แพ้ยังเที่ยวเล่นด้วยกันอยู่อีกแล้วเนี่ยแมทฉันไม่รู้ว่านายมีปัญหาอะไรแต่ช่วยทำให้เหมือนคนปกติสักวันไม่ได้ไงวะพวกเราควรจะโตกันได้แล้วนะเว้ยกูไม่แคร์หรอกเว้ยยังไงกูก็เกลียดขี้หน้ามึงอยู่ดีอะแต่ว่าฉันยังไม่เคยเห็นหน้าเธอมาก่อนเลยนะคุณสวยทำไมเธอไม่ทิ้งไอ้พวกนั่งโง่อย่างเงี้ยแล้วมาอยู่กับคนจริงแบบฉันซะล่ะว่าไงจ๊ะเจ้าหญิงให้ผมจัดให้แจ่มๆสักครั้งไหมล่ะครับปรากฏว่าน้องเซก็ตามมันไปเฉยเลยเว้ยแม้ว่าเราจะห้ามเธอไว้เนี่ยเธอก็ไม่สนใจอะไรใดๆเลยเว้ยเธอพูดเพียงแค่ว่าบางครั้งเธอก็ต้องเชื่อความรู้สึกของตัวเองนะเป็นไงไม่ฟังกูให้มีหันหน้ามาให้คำคมด้วยสุดจริงๆนะฮะเราออกไปจากที่นี่กันเถอะจากสุดสวยได้สิจ้าแต่ก่อนอื่นเลี้ยงดื่มฉันก่อนสิเลี้ยงดื่มอีกแล้วเฮียอำบัดทุกคำแม่งก็เหวอไปเลยไม่เข้าใจว่าเซกำลังจะทำอะไรกันแน่หันหน้าไปถามหลวงพี่หลวงพี่ก็ไม่ตอบหาอะไรมีแต่บอกว่าให้รอชมว่าสั้นเอ้ยเจงกล้ามใหญ่จังเลยอะเบ่งให้เขาดูหน่อยจีได้เลยจ้าปรากฏว่าน้องเซนางเอาเหล้าเทเข้าไปที่ไข่ไอ้ชายเนี่ยฮะและได้เข้าไปกระซิบบางอย่างเว้ยจนทำให้ไอ้ชายมันเงียบหงอยไปเลยนะทุกคนทีนี้นางก็จะกลับมานั่งที่โต๊ะพร้อมรอยยิ้มสุดหวานเช่นเคยสักพักสาวๆก็พากันไปเข้าห้องน้ำนะครับจังหวะนี้เองคริสเลยได้เข้ามาถามเรานะครับว่ามีอะไรที่เรายังไม่ได้เล่าให้มันฟังเกี่ยวกับน้องเซไหมตรงนี้ให้เลือกข้อ2นะครับถึงจะไม่บวกอะไรเลยเนี่ยแต่ก็ไม่เสียอะไรเช่นกันไอ้ข้อหนึ่งอ่ะมันบวกสัมพันธ์กับไอ้คริสก็จริงแต่มึงจะผิดใจกับน้องเซเว้ยมันก็ไม่คุ้มเด้อไอ้ตัวเอกมันก็จะเล่าให้คริสฟังพอสังเขปนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นแต่ก็ไม่ได้ลง detail ลึกเรื่องที่เธอจะกระโดดที่สั้นอะไรของเธอเนี่ยสักพักนะครับเซก็จะออกมาในลุคใหม่มาในชุดสีดำตัดชมพูสุดปังและ ปากที่เทาขึ้น3เท่าสุดยอดเลยอ่ะเธอก็จะมาชวนให้เราออกไปเดินเล่นกับเธอสักแป๊บหนึ่งนะครับพระเอกเราก็พาน้องเซมาที่จุดลับของตัวเองอัมบัตตุคำคุงของเราก็ถามเธอไปว่าเรื่องไอ้แมทมันเกิดอะไรขึ้นน้องเซก็จะบอกกับเราว่าเธอไม่ชอบพวกบูลลี่เธอเลยเซิร์งไอ้แมทเป็นหนึ่งจังหวะตัวเอกก็เป็นห่วงเธอนะครับเลยบอกให้เธอระวังตัวหน่อยแต่เธอก็บอกว่าเธอเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเธอจะไม่เป็นไรเพราะเธอสามารถอ่านสายตาคนออกเว้ยเธอมองแวบเดียวก็รู้แล้วว่าไอ้แมทมันมีแต่เห่าพระเอกก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นแล้วสายตาของผมนะครับเธอสามารถอ่านมันออกไหมนี่หล่อจัดเลยปรากฏว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์บนสะพานนะครับเธอก็บอกว่าเธอไม่สามารถอ่านสายตาของเราออกอีกแล้วโอ้โหสุดยอดนะโรแมนติกนะเว้ยเซก็ยังบอกอีกว่าตอนนี้เริ่มกลับมารู้สึกแย่อีกครั้งแล้วเลยชวนเราออกมาคุยเล่นด้วยนะครับเธอบอกว่าครั้งที่เธอรู้สึกบางอย่างมักจะทำให้เธอรู้สึกแย่อย่างบอกไม่ถูกและเธอเองก็ไม่รู้วิธีรับมือกับความรู้สึกเหล่านี้ด้วยและด้วยเหตุผลบางอย่างอัมบัตตุคำเลยตัดสินใจเล่าเรื่องในอดีตของเขาให้เธอฟังมันบอกว่ามันเกิดมาโดยที่ไม่รู้จักพ่อของมันเลยสักนิดมันเดาว่ามันน่าจะเกิดจากวันไนท์ของพ่อและแม่ของมันมันรู้เพียงแค่ว่าพ่อมันรวยมากและตอนที่มันอายุได้17มันก็ได้ของขวัญชิ้นใหญ่จากพ่อของมันเป็นจำนวนเงิน 200,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 7,600,000 บาทได้แต่เงินจำนวนนี้นะครับมันไม่ได้ทำให้มันดีใจอะไรเลยมันกลับรู้สึกว่าเหมือนโดนพ่อจ่ายตังค์ให้มันออกไปจากชีวิตของเขามากกว่าแต่มันก็ไม่ได้แคร์อะไรมากหลังจากนั้นมันก็ได้พบกับคริสลินดาและลงเอยกับสเตฟแฟนเก่าพอเรียนจบก็เริ่มทำงานนะครับเป็นคนดูแลท่อระบายน้ำถึงงานจะแย่นะครับแต่เงินก็ดีมากเพราะเป็นงานที่ไม่มีใครเขาอยากทำนะครับใจก็ไม่ได้อยากจะทำหรอกนะแต่ที่มันทำเนี่ยก็เพราะว่าหาเรื่องทำให้ตัวเอง move on จากสเตปก็เท่านั้นแหละจนท้ายที่สุดก็ตกงานเพราะเกิดการตัดงบประมาณนะครับอยู่มาวันหนึ่งมันก็ตื่นขึ้นมาสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไปในใจของมันตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งมันได้เจอกับน้องเซเป็นครั้งแรกในเย็นวันนั้นมันรู้สึกเหมือนว่าได้หลุดออกมาจากอุโมงค์แห่งความโศกเศร้าที่มันขังตัวเองไว้มันแต่เนิ่นนานนะครับสำหรับมันแล้วสิ่งที่มันเจอเนี่ยมันตรงกันข้ามกับสิ่งที่น้องเซเจอมาเลยมันสัมผัสได้ถึงความรู้สึกได้อีกครั้งมันดีใจมากเพราะงั้นแล้วมันมองว่าความรู้สึกของเซที่มีอยู่ในตอนนี้ไม่ได้แย่เลยเพราะมันมองว่าเธอไม่ควรรู้สึกอายหรือรู้สึกแย่ที่รู้สึกแบบนี้เลยเพราะเมื่อเธอโอบกอดความรู้สึกแย่ๆเหล่านี้ไว้ได้มันก็จะค่อยๆรักษาตัวเธออย่างแน่นอนได้ยินอย่างนั้นนะครับเซก็ร้องไห้ออกมานะครับแต่ไม่ใช่เพราะซึ้งแต่อย่างใดเป็นเพราะงงไอ้เหี้ยหยอกนะครับทั้งสองก็มบกันจบตอนโอ้โหสุดยอดเลยนะครับปรบมือครับทุกคนเช่นเคยครบ50ไลค์เมื่อไหร่เนี่ยคลิปหน้าผุดมาแน่นอนครับส่วนใครที่เหงาๆก็เข้ามาเซ้าเว้ากันใน Discord ได้สำหรับตอนนี้ขอลาไปด้วยบทเพลงซึ้งๆสวัสดีครับ